แกคิดว่าฉันจะทำได้ไหม ทำไงวะ ทำไงวะมึง กูทำได้จริงๆเหรอวะ โอ้โอ้อย่าเพิ่งออกดิ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ใจเย็นนะ มึงต้องใจเย็นๆนะ Lalyn แล้วอะไร อะไรคือที่บอกว่าตรง อันไหนคือบอกว่าตรง มึงยากว่ะ มึงกูทำได้ ใช่ กูทำได้ กูทำได้ แต่เอายังไงให้แอปเปิลมันตรงก่อน ได้ปะวะ กูว่าได้ ฉันว่าได้ มันต้องได้ดิ ทำยังไงให้มันตรงก่อน แก แกคิดว่าฉันจะทำได้ไหม แค่เล็งก็ยากแล้วไหมอ่ะ กะให้มันถูกก่อนใช่ปะ ฉันต้องทำได้ดิวะ สู้เขาอีหญิง เธอต้องทำได้อีหญิง สู้เขา ไม่มีอะไรที่หนูทำไม่ได้ เอาเริ่มไหนก่อน เขาบอกให้เริ่มดึงด้านนี้วะ สู้เขา หญิง ต้องรอด รอดปะวะ รอดปะวะ เอ้ย สู้เขาลูก สาว เราทำได้ มันตรงจริงๆใช่ไหมวะ มันตรงจริงๆใช่ไหม อ่ะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งหลุดดิ โอ๊ย หาทำมาก โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวก่อน ตรงนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน แล้วอ๋อ แล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือยังไง ฝั่งนี้คืออย่างนี้ อ่ะ พร้อมไหมคะลูก ไม่พร้อม อ่ะ สู้เขา สู้ค่ะลูก สู้เขา เออ สู้เขาค่ะ อย่าไปยอมค่ะ อืม โอ้ย สู้เขาค่ะสาว หมดแล้ว หาพื้นเรียบๆก็ดีนะ แบบ โอ้ย ทุลักทุเลว่ะ เฮ้ย ได้ปะวะ คือได้แล้วใช่ปะ คือได้แล้วใช่ปะวะ ขอโทษนะ ขออภัยในความพูดจาหยาบคายนะ แต่ว่า ลุ้นจริงอะ <laughs> ได้จริงเหรอ เอาดีๆ โอ้ my god นี่มันได้จริงๆเหรอ แล้วฉันต้องทำยังไงให้มันเรียบอ่ะ มันไม่เรียบอ่ะ อันนี้คือเขาเจาะปะ แกได้ปะ โอ๊ย บุญบาป วาสนา อันนี้แกได้ โชว์โลโก้ ใช่ไหม เขาบอกโชว์โลโก้ ฉันโชว์ไปเพื่ออะไรก่อน อ่ะ โชว์ทำไม โชว์ทำไม โชว์โลโก้ทำไม แล้วมันไม่เรียบอ่ะ แกดูดิ เครื่องฉันมันเป็นกระบอมกระแบมแบบเนี้ย <laughs> โอ้ my god แล้วคือต้องทำยังไง ใครรู้บอกที ฉันต้องทำยังไง มีหัวตรงนั้นอีก ตรงนี้ยังไม่ได้แปะ แปะตรงนี้ก่อนแล้วกัน ทำไงอะ แกะมันออกมา ไม่สิ อ่ะ คือมันต้องอยู่ ระดับนี้ใช่ไหม อ่ะ อยู่อย่างนี้ แล้วคือยังไง คือยังไง คือยังไงก่อน ไม่ง่ายนะจะพูดเลย เอาไงอะ เอาไงดี เอาไงดี เออ หุย ลอย ชัดเจน ชัดแจ่มแจ้งมาก โอ้ my god อีอันนี้ยากจริงว่ะ อันนี้ยากจริง หาทำมาก แล้วติดยังไงให้สวยก่อน เบี้ยวด้วยเด้อ ขอมาอีกรอบนึงได้ปะ เฮ้ย ไม่ได้ด้วยเหรอ คือ ยังไงอะ มันต้องได้ดีหญิง มันไม่พอดีมันก็ต้องได้อะ โอ้ my god ขาดไหม บ่องตรงติดเองอย่าหาทำ อย่าหาทำจริง อย่าหาทำเด็ดขาด ติดยากมากมากคุณเอ๋ย เฮ้ย แล้วมีตรงไหนอีกอะ ตรงนี้เหรอ นี่รอบครึ่งเนี่ย ตรงไหนถึงไหนเนี่ย นี่ ถึงนี้ใช่ไหม ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ปกติติดแต่ฟิล์มกระจกไง เฮ้ย มันต้องอันนี้ก่อนดิ อาจจะเป็นวิธีที่ผิดนะ แต่ก็ทำได้เท่านี้จริงๆ โอ๊ย คือมันอาจจะเป็นวิธีที่ผิดจริงๆแหละแก มันคงแบบว่า ไม่ใช่ทางของเราอีกต่อไป ฮะ ไม่เหรอ อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม อืม ออกละ โอ๊ย ออกไป แกเกะกะฉันมาก ฉันทำไปเพื่ออะไร แล้วเนี่ย ไอตัวที่มันไม่สวยอะ ฉันจะต้องทำยังไงให้มันแปะแล้วสวยวะ ไม่เท่ากันอะ เอาละ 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 งานงอก โอ้ยตรงนี้ไม่ได้อะต้องแก้อะแก้ยังไงก่อนข้างในเนี่ย